สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะมาพบกับผ้าไหมสวยๆอีกแล้วนะคะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ วันนี้นำผ้าคลุมไหล่ ลายโฮลนะคะ ลายโฮลมาให้ชมนะคะ ขนาดหกสิบเซนคูณสองเมตร มีชายครุยแบบนี้นะคะ เป็นผ้ายกดอกค่ะ ยกดอก ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ ลายโฮลมีหน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็น ผ้าคลุมไหล่นะคะ วันนี้นำให้ชมสองผืนนะคะ ผ้าคลุมไหล่ สองผืน ผืนที่สองเป็นแบบนี้นะคะ โฮลเหมือนกันนะคะ แต่สีตรงนี้จะเข้มกว่ากันนะคะ โฮลผืนที่สองนะคะ คลุมไหล่โฮลผืนที่สอง ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ช่วงนี้ มีทั้งฝนทั้ง ลมหนาวมารักษาสุขภาพด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลายโบราณวันนี้ออกลายโบราณเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ลายโบราณ ลายตะขอนะคะ ตะขอโบราณนะคะ ตะขอโบราณ ผ้าผืนนี้สี่เมตรนะคะ ผ้าผืนนี้สี่เมตร ความยาวสี่เมตรแต่ตัดได้นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆ ผืนละ สองพัน บาทนะคะ ผืนละ สองพัน บาท ผืนนี้สี่เม็ดนะคะ สี่พัน บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ สีสวยๆ สีสวยมากนะคะ เรียบหรูดูดีมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะสามตะกอสี่เม็ดนะคะ สี่เม็ด สี่พัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นโฮลปะเตือดคือโฮลโบราณเลยนะคะ ลายโบราณนะคะ เชิงแดงค่ะ เชิงแดงบนล่างนะคะ เป็นผ้าสี่เม็ดนะคะ สี่เม็ด มีหน้านางสองชั้นนะคะ แต่ไม่มีครุย หน้านางเป็นแบบนี้นะคะ สีธรรมชาติค่ะ สามตะโกสีธรรมชาติโฮลปะเตือดนะคะ เชิงแดงบนล่างค่ะ ผืนนี้ยาวสี่เมตรนะคะ ตัดไม่ได้ เพราะว่าถ้าตัดแล้วหน้านางจะได้คนละข้างค่ะ จะได้หน้านางคนละข้างนะคะ คือผืนนี้ต้องสี่เมตรเลยนะคะ เหมาะสำหรับท่านใดที่ ที่นำไปโจงนะคะ ถ้าตัดเป็นข้างละสองเมตรนะคะ จะได้หน้านางไปคนละข้างค่ะ ผืนนี้ต้องขายยกเซตนะคะ สี่เมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าใดสนใจทักมานะคะ สีธรรมชาติค่ะ โฮลเชิงแดงสีธรรมชาตินะคะ สี่เมตร ชุดนี้นะคะ หกพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ เป็นลายน้ำไหลค่ะ ลายน้ำไหล สีธรรมชาติสามตะกอมีชายครุยค่ะ เป็นลายโฮลทำน้ำไหลค่ะ มีชายครุยนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทค่ะ สองพันสองร้อย บาทราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะ แบบนี้คือเชิงบนล่างค่ะ ผ้าเชิงบนล่าง มีชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าสามตะกอ โฮลประเตือดลายน้ำไหลมีหน้านางชายครุยค่ะ สีธรรมชาติ เชิงแดงนะคะ เชิงแดงบนล่างค่ะ โฮลลายน้ำไหลนะคะ แต่เป็นโฮลประเตือดค่ะ เชิงเป็นแบบนี้นะคะ เชิงแดง มีหน้านางชายครุยนะคะ โฮลประเตือดคือราชินีของผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ผืนนี้ สามพันห้าร้อย บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ สีธรรมชาติค่ะ สามตะกอสีธรรมชาตินะคะ โฮลสวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ วันนี้สามตะกอนะคะ สามตะกอชุดนี้สามตะกอนี่ผ้าลายดอกพิกุลสีสวยๆนะคะ ออกม่วงออกฟ้านะคะ สามตะกอดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลสวยๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ผืนละ สองพันสองร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ สีสวยนะคะ สวยแปลก วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อากาศหนาวเข้ามานะคะ ฝนก็ตกอยู่ รักษาสุขภาพนะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าสีตะกอลายโบราณนะคะ ระเบ้อค่ะ ลายระเบ้อเป็นสีตะกอนะคะ เป็นผ้ายกดอกนะคะ ลายโบราณค่ะ ตัดชุดแสกสวยนะคะ ตัดชุดสวยแบบนี้ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ วันนี้นำลายโบราณมาให้ชมนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เบอร์โทร ตอนนี้จะเสนอไว้ ในคลิปเลยนะคะ แล้วก็ ท่านใดสนใจแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ